จีน จีน เฮ้ย ใจเย็นๆ นี่ฉันเอง
ฉันเห็นภาพที่ฉันตาย
เธอเห็นอะไร
ฉันเห็น หลังจากที่ฉันถูกรถชน คนขับรถก็เดินตรงมาหาฉัน แล้วก็ค้นกระเป๋า
แล้วเขาค้นอะไรจีน
ฉันจำไม่ได้อะ หรือว่าที่ฉันตายอาจจะไม่ใช่ อุบัติเหตุ
มีเมดออกมารับด้วยเว้ย
หนูเล็ก หนูเล็กของย่า
สวัสดีครับสวัสดี
กลับบ้านแล้วล่ะลูก ไปเข้าบ้านกันนะลูกนะไป
คุณหญิงย่าสบายดีนะครับ
คิดถึงหนู
ผมมาผมมา เอาเปิดได้ไม่บอกว่าตุดโทษ
คุณจูเนียร์ครับ นี่มาคุยงานหรือมากินครับเนี่ย
กินว่าออมแรงเจอคุณหญิงย่าไงคุณหนูเล็ก
เฮ้ยอย่าเรียกผมแบบนั้นสิครับ ขอบคุณนะครับ
ทานเยอะๆนะหนูเล็ก ผอมไปเยอะเลยนะลูก แล้วนั่นไปตายอดตายอยากมาจากไหนล่ะ ยังสูบเลือดสูบเนื้อหลานฉันไม่พอหรือยังไง
อิ่มพอดีเลยครับ
รวยนักหรือไง กินทิ้งกินขว้าง
ได้ข่าวว่าคุณเล็กมีเรื่องจะมาปรึกษาคุณหญิงย่าไม่ใช่หรอครับ
คืออย่างนี้ครับ คุณหญิงย่าครับ หนูเล็กจะมีอะไรมาปรึกษาคุณหญิงย่าครับ คือ
หนูเล็กจะเอาอะไรลูก
คืออย่างนี้นะครับผม
ไพร่ ฉันพูดอยู่กับหนูเล็ก อย่าพูดแทรก ไงลูก
คือหนูเล็กอยากจะให้คุณหญิงย่าเนี่ยลองเปิดใจรับฟังรุ่นพี่จูเนียร์ดูนะครับ วันนี้เขามีโปรเจกต์มา present ให้คุณหญิงย่าได้ฟังนะครับ
คืออย่างนี้นะครับคุณหญิงย่าครับ สิ่งที่หลานชายคนเดียวของคุณหญิงย่าตรากตรำทำมาตลอด ตอนนี้เนี่ยก็กำลังออกดอกออกผล เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ สิ่งที่หลานของคุณหญิงย่ากำลังทำนะครับ จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ เหมือนที่สตีฟ จ็อบส์มี Apple เหมือนที่บิล เกตทำ Microsoft เหมือนที่มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กทำ Facebook หรืออีลอน มัสก์มี SpaceX เลยนะครับผม ผมนะครับจูเนียร์และคุณเล็กคนนี้จะเปิดบริษัทปราบผีที่โด่งดังที่สุดในนามซกเล็ก
ออกไปจากบ้านฉันเลยแล้วไม่ต้องกลับมา ย่าบอกกี่รอบแล้วว่าอย่าไปคบกับมัน
เออขอโทษครับคุณหญิงย่า